3 เรื่องจริงของบันริที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ข้อแรกไม่ว่าจะดูเป็นพี่สาวคนโตแสนอบอุ่นจิตใจดีแต่จริงๆแล้วเธอก็ค่อนข้างขี้แกล้งเลยนะแค่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเธอจะเน้นไปทางแซวมากกว่าอารมณ์แบบพี่คนโตที่ชอบแหย่น้องเล่นๆข้อที่2ด้วยความที่เธอเนี่ยอายุเยอะกว่าคนอื่นจึงมีหลายครั้งเลยนะที่เรื่องราวเนี่ยเหมือนจะแอบบอกเราว่าเธออาจจะมีความทรงจำบางอย่างก่อนที่พวกตัวเอกจะถูกเก็บมาเลี้ยงก็เป็นได้เพียงแต่ก็ยังไม่ได้มีการเฉลยตรงๆสักทีข้อที่3ด้วยความที่เธอมีความเป็นผู้ใหญ่ดูท่าทางพึ่งพาได้ก็เลยมักจะได้รับบทปกป้องน้องๆเสมอแต่มันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำยังไงเธอก็กลัวนั่นก็คือผีถึงขนาดแค่พระเอกพูดถึงนิดหน่อยเนี่ยก็ทำเอาหน้าซีดตัวสั่นกันเลยทีเดียวเอาจริงมันมีอีกหลายอย่างเลยนะที่อนิเมะเนี่ยยังไม่ได้บอกคุณแต่ถ้าคุณอยากรู้มันด้วยตัวเองตอนนี้ทาง Bookwalker เขาก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษสมาชิกใหม่ใส่โค้ด LEO60SJ เมื่อจัดอีบุ๊กเรื่องนี้รับส่วนลดไปเลยทันที 60% จากปกติ4เล่มเนี่ยราคา626 บาทเหลือเพียงแค่251 บาทเท่านั้นงานภาพของฟากมังงะเรื่องนี้บอกเลยว่าเด็ดมากอย่าได้พลาดกันเชียวล่ะ